วันนี้เราก็จะมาฝึกพิจารณาว่าฟังก์ชันที่โจทย์กำหนดให้เป็นฟังก์ชันต่อเนื่องที่ x เท่ากับ 2 หรือไม่นะคะ อย่างข้อนี้ของเรานะคะ โจทย์ต้องการให้เราพิจารณาว่าฟังก์ชัน f(x) นะคะ ฟังก์ชัน f(x) ของเราเท่ากับ x กำลังสองลบด้วย 4 ทั้งหมดส่วนด้วย x ลบด้วย 2 เป็นฟังก์ชันต่อเนื่องที่ x เท่ากับ 2 หรือไม่เวลาเราเจอโจทย์แบบนี้นะคะ คิดถึงใคร เราต้องคิดถึงบทนิยามของเรานะคะ บทนิยามของเราว่าไงนะคะให้ f เป็นฟังก์ชัน ซึ่งนิยามบนช่วงแบบไหนนะคะ ช่วงเปิด ab และ c อยู่ใน ab จะกล่าวว่า f เป็นฟังก์ชันต่อเนื่องที่ x เท่ากับ c ก็ต่อเมื่ออะไรนะคะ อันแรก fc หาค่าได้ อันที่2ลิมิตของฟังก์ชัน fx ก็หาค่าได้เหมือนกันนะคะ แล้วค่อยนำลิมิตของฟังก์ชัน f(x) เท่ากับ fc นะคะ เมื่อเราดูบทนิยามเรียบร้อย สิ่งแรกที่เราต้องตรวจสอบก็คือเราต้องตรวจสอบว่า fc ของเราเป็นยังไงนะคะ หาค่าได้หรือเปล่านะคะ หาค่าได้หรือเปล่า เราจะตรวจสอบก่อนนะคะว่า fc ของเราหาค่าได้หรือเปล่านะคะ ดังนั้นเราก็ทำไงทันที เราก็ดำเนินการเลยนะคะ เราจะพบว่าเนื่องจากนะคะ เนื่องจากว่าเราใส่ f 2เข้าไปปุ๊บ ใส่ f 2เข้าไปปุ๊บ เราก็จะแอบแทนเลยนะคะ f 2ก็เท่ากับ x กำลัง2ลบด้วย 4 ทั้งหมด x ลบด้วย 2 จากฟังก์ชันของเราเราก็แทนเลยนะคะ f 2คือ 2 x เจอ x เมื่อไหร่นะคะ เราใส่อะไรเข้าไปเจอ x เมื่อไหร่เราใส่ 2 นะคะ ดังนั้นเป็น 2กำลัง2ลบด้วย 4 แล้วก็ 2 ลบด้วย 2 ซึ่งเราพบว่า 2 ลบด้วย 2 มีค่าเป็น 0 มันทำให้เกิดอะไรขึ้นนะคะ มันทำให้เกิด f 2ที่เป็นไงนะคะ หาค่าไม่ได้นะคะ หาค่าไม่ได้ พอในนิยามอันแรกมันหาค่าไม่ได้ เราก็สรุปได้ทันทีเลยว่า ดังนั้น ฟังก์ชันของเรานะคะเป็นแบบไหนนะคะ ฟังก์ชัน f ไม่ต่อเนื่องนะคะ ไม่ต่อเนื่อง ที่ x เท่ากับ 2 นะคะ ก็เป็นอันเรียบร้อยเลยนะคะ เพราะว่าเราตรวจสอบเรียบร้อยแล้วนะคะ จริงเราจะต้องแอบคิดในใจนะคะ ในก้อนนี้ให้เราไปแอบคิดในใจนะคะ แล้วเราก็เขียนให้เรียบร้อยเป็นแบบไหนนะคะ เขียนว่าเนื่องจาก f 2หาค่าไม่ได้ เพราะว่าเรามีการแอบคิดในก้อนเมฆเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้เราแอบคิด เราก็เขียนให้สวยงามว่าเนื่องจาก f 2หาค่าไม่ได้ ดังนั้นฟังก์ชัน f ไม่ต่อเนื่องที่ x เท่ากับ 2 ก็เรียบร้อยนะคะ วันนี้แล้วเจอ